ตอนนี้เราถึงวัดท่าไทรแล้วครับ สถานที่ต่อไปนะครับ เราจะไปเที่ยวกันที่วัดนะครับ ผมไปทำบุญกันบ้างนะครับ ที่วัดท่าไทรนะครับ อยู่อำเภอท้ายเหมืองนะครับ จากปางช้างตรงนี้นะครับ ผมขับรถไปอีกประมาณสามสิบ สามสิบกิโลนะครับ ผม คาดว่าใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดเลยนะครับ ตอนนี้เราถึงวัดท่าไทรแล้วครับ เราจะมาชมความสวยงามของโบสถ์ไม้สักที่นี่กันนะครับผม ตั้งตระหง่านนะครับ ริมชายทะเลเลยครับผม วันนี้ครับผมติดทะเลเลยครับ มีวิวทะเลสวยๆนะครับ น้ำทะเลใสเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม ไปกับพระไหว้พระกันข้างในโบสถ์ไม้นะครับ วัดเทศธรรมนาวาหรือวัดท่าไทรตั้งอยู่ที่บ้านท่าแตง ตำบลนาเตย อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา จุดเด่นที่เห็นได้ชัดก็คือจะมีพระอุโบสถที่ทำจากไม้สัก หลังใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณด้านหน้า ติดริมชายหาดทะเลท่าไทรนะครับ รูปแบบอาคารทรงไทยมีความงดงามมาก โครงสร้างภายนอกเนี่ยจำลองแบบมาจากพระอุโบสถ พระอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย มาประยุกต์สร้างด้วยไม้แทน ภายในโบสถ์ไม้สักเนี่ยจะประดิษฐานพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา แกะสลักจากหินหยกขาว ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะของอินเดีย มีพุทธลักษณะที่อ่อนช้อยและงดงามยิ่งนัก บริเวณบานประตู หน้าต่าง หน้าบัน จะแกะสลักบันทึกเรื่องราว เกี่ยวกับพุทธประวัติ โดยเฉพาะที่บานหน้าต่างนั้น จะเป็นงานแกะสลักปรมัตถบารมีสิบ ซึ่งเป็นการบำเพ็ญบารมีชั้นสูง การเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น บันไดทางเข้าโบสถ์ประดับเสาอโศกสีทอง ส่วนบริเวณรอบโบสถ์จะมีใบเสมา แกะสลักจากหินหยกขาว ซึ่งจะมีรูปพระพุทธรูปอยู่ตรงกลาง โดยรอบของโบสถ์ วัดเทศธรรมนาวาหรือวัดป่าไทรชื่อเดิมในอดีตพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเคยเป็นป่าช้ามาก่อน ชาวบ้านในพื้นที่ละแวกใกล้เคียง เมื่อมีคนตายก็มักจะนำศพล่องเรือมาเผา หรือฝังยังป่าท่าไทรแห่งนี้ ซึ่งชาวบ้านจะเรียกขานนามกันว่าอาเว หรือแอ่งน้ำในป่าช้า ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าเป็นพื้นที่อาถรรพ์ พอถึงช่วงเวลาโพเพใกล้พลบค่ำ ชาวบ้านเนี่ยที่มาทำธุระบริเวณนี้ต่างก็ต้องรีบเดินทางออกจากป่าท่าไทรก่อนจะมืดค่ำ หรือแม้แต่ใครเนี่ยที่นำวัวควายมาหากินแถบนี้ หากถึงเวลา พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินเมื่อไหร่ ฝูงวัวควายของชาวบ้านคนไหนที่ยังหากินเพลินอยู่ในป่า เจ้าของวัว เจ้าของควายก็จะปล่อยไว้ไม่กล้าที่จะไปไล่ต้อนกลับออกมา เพราะด้วยความกลัวเนี่ยจึงต้องรีบออกจากป่าแห่งนี้ให้เร็วที่สุด ถ้าใครที่คิดจะไปลองดีแล้วก็ถ้าไม่ตายก็จะเสียสติ เห็นกันมานักต่อนักแล้ว
เขาให้ตีไหมเธอมาตี
ฮะ เขาไม่ได้ห้าม
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารา ปูราปะริปุเรนติ สาคารังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อย่าไปสุดนะ
못 나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money.
อันนี้คือบรรยากาศ ชายหาดที่วัดไทรงามเนี่ยครับ ทะเลก็ค่อนข้างสวยเลยครับ ทราย เนียนเชียวครับ
I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a Second, I love this moment, yeah.
น้ำใสเลยครับวันนี้
ไปดำน้ำหรือเปล่าอ่ะ ไปก็ไปดู ท่าเรือ
เดี๋ยวเราจะไปท่าเรือกันต่อครับ จะไปดูครับว่าจะมีทริปดำน้ำหรือเปล่านะครับ
เปียกเลย
ป่านนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูลาดราวก่อนนะครับ ที่ท่าเรือ ท่าเรือท้ายเหมืองเนี่ยนะครับผม ไปครับ เดินทางกันต่อเลยครับ จุดหมายต่อไปนะครับ เราจะไปที่บ้านท่าดินแดงนะครับผม เราจะไปดูนะครับว่ามีอะไรท่องเที่ยวบ้างนะครับผมยังไม่เคยไปเลยนะครับ ดูใน Google แล้วเห็นว่ามีสถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวเราไปดูแวะเซอร์เวย์กันก่อนนะครับผม ว่ามีนั่งเรือไปเกาะไหม หรือว่ามีกิจกรรมอะไรทำบ้างนะครับผม ไปครับ ขับรถต่อเลยครับ
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร